คุณเคยสงสัยบ้างไหมถึงแม้เรารับประทานอาหารที่ปราศจากไขมัน หรือเข้าโปรแกรมลดน้ำหนักเป็นสมาชิกฟิตเนส หลายคนก็ยังอ้วนอยู่ โฆษณาและบทความเกี่ยวกับวิธีลดความอ้วน ระดมยิงข้อมูลใส่เราทุกวันและทุกเวลา แต่คุณรู้ไหมว่าร่างกายของเราเองรู้ดีอยู่แล้ว เมื่อเรารับประทานอาหาร ร่างกายก็จะเปลี่ยนอาหารเป็นกลูโคส ก็คือน้ำตาลที่ไหลเวียนไปกับกระแสเลือด กลูโคสเป็นอาหารของเซลล์ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์กล้ามเนื้อ เซลล์สมอง หรือว่าเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ ทั้งหมดใช้กลูโคสเป็นอาหาร เมื่อกลูโคสเดินทางไปทั่วกระแสเลือด ตับอ่อนก็จะผลิตฮอร์โมนชื่ออินซูลิน อินซูลินทำหน้าที่เหมือนผู้รักษาประตูของเซลล์ จะคอยเปิดประตูให้กลูโคสเข้ามาในเซลล์และเปลี่ยนเป็นพลังงาน ปราศจากอินซูลินเซลล์ก็ไม่สามารถรับอาหารได้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ารับประทานอาหารเกินกว่าที่จำเป็น เพราะเราไม่ได้มีแค่เซลล์สมองหรือเซลล์กล้ามเนื้อ แต่เรายังมีเซลล์ไขมัน ดังนั้นเมื่อมีกลูโคสมากกว่าเซลล์จะใช้ได้ มันก็จะเก็บส่วนเกินไว้ที่เซลล์ไขมัน ซึ่งนำกลับมาใช้ใหม่ในรูปของกรดไขมันอิสระ เมื่อใดก็ตามที่กลูโคสในกระแสเลือดหมดลง และเซลล์ได้รับอาหารอย่างพอเพียง อาหารส่วนเกินก็จะอยู่ในรูปของเซลล์ไขมัน อินซูลินจะปิดประตูเซลล์แล้วค่อยๆ หายออกไปช้าๆจากร่างกายของเรา เมื่อร่างกายต้องการพลังงานแต่ยังไม่ได้รับอาหารเข้าไป เราก็จะกลับไปนำพลังงานจากเซลล์ไขมันและกรดไขมันอิสระที่สะสมมาใช้ กรดไขมันอิสระก็จะออกเดินทางจากเซลล์ไขมันเข้าไปในกระแสเลือด เพื่อให้อาหารแก่เซลล์อื่นๆ กรดไขมันอิสระไม่จำเป็นต้องใช้อินซูลินมาคอยเปิดประตูเซลล์ให้ การสะสมไขมันเกิดขึ้นเมื่อมีกลูโคสมากเกินไป และจะนำออกมาเผาผลาญในเวลาที่มีกลูโคสไม่เพียงพอ เป็นนกลไกธรรมชาติที่ร่างกายของเราถูกออกแบบมาเช่นนี้ ในโลกที่สมบูรณ์แบบคือการรับประทานอาหารตามโภชนาการที่สมบูรณ์แบบ ทุกอย่างก็จะทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ แต่โชคร้ายที่เราไม่ได้อยู่ในโลกที่สมบูรณ์แบบ อาหารก็ไม่ได้ถูกต้องตามหลักโภชนาการ เราเลยไม่ได้รับประโยชน์จากกลไกตามธรรมชาติของร่างกาย ในทางกลับกัน เรากลับต้องทุกข์ทรมานจากการรับประทานอาหารมากเกินไป แต่กลับเผาผลาญพลังงานได้น้อย ลองมาดูอาหารเช้าในโลกแห่งความเป็นจริง พอตื่นเช้า มื้อเช้าส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยน้ำตาลปริมาณสูง และอาหารที่ผ่านการแปรรูป พอทานเข้าไป มันก็จะเปลี่ยนเป็นกลูโคสอย่างรวดเร็ว ล้นทะลักเข้าไปในกระแสเลือด น้ำตาลยิ่งมากเท่าไหร่ ระดับน้ำตาลในเลือดหรือกลูโคสก็จะยิ่งสูงเร็วมากขึ้นเท่านั้น เมื่อตับอ่อนได้รับสัญญาณว่ามีกลูโคส ก็จะตอบสนองด้วยการปั๊มอินซูลิน เพื่อให้ทันต่อระดับกลูโคสที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว อินซูลินก็จะทำหน้าที่เปิดประตูเซลล์ เมื่อเซลล์ได้รับอาหารอย่างพอเพียงแล้ว อาหารส่วนเกินก็ถูกส่งไปที่เซลล์ไขมัน กระบวนการนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่ออินซูลินมาถึง ระดับกลูโคสในเลือดก็จะลดลงอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม อินซูลินใช้เวลานานในการออกไปจากระบบในร่างกาย ถึงแม้ว่าระดับกลูโคสในเลือดจะลดลงค่อนข้างรวดเร็ว แต่ระดับอินซูลินยังคงสูงอยู่ และนี่ก่อให้เกิดปัญหาได้ เพราะตราบใดที่ยังมีอินซูลินอยู่ในร่างกาย เราก็ไม่สามารถนำกรดไขมันอิสระในเซลล์ไขมันออกมาใช้ได้ อย่าลืมว่ากรดไขมันอิสระไม่จำเป็นต้องมีอินซูลินเปิดประตูเซลล์ ในทางตรงกันข้าม ต้องไม่มีอินซูลินอยู่ในร่างกาย มันถึงจะออกจากเซลล์ไขมันได้ ร่างกายของเราจำเป็นต้องรับประทานอาหารอย่างต่อเนื่อง ทำให้กรดไขมันอิสระไม่สามารถออกมาจากเซลล์ไขมันได้ ระดับกลูโคสก็จะสูงขึ้น ร่างกายของเราปล่อยอินซูลินออกมามากกว่าเดิม ประตูเซลล์เปิด เซลล์ได้รับอาหาร เก็บกลูโคสส่วนใหญ่ไว้ในเซลล์ไขมันต่อไป เมื่อระดับอินซูลินยังคงสูงอยู่ เราก็ไม่สามารถนำกรดไขมันอิสระออกมาใช้ และยังคงเก็บสะสมอาหารไว้ในเซลล์ไขมันแต่ไม่เคยนำออกมาใช้ วงจรนี้ผ่านมื้อกลางวัน ของว่าง มื้อเย็นและมื้อต่อๆไป ผลสุดท้ายร่างกายของเราท่วมไปด้วยอินซูลินตลอดทั้งวันทั้งคืน สักพักร่างกายของเราจะดื้อต่ออินซูลินและแก่เร็วขึ้นกว่าปกติ บางคนก็พัฒนาไปเป็นโรคเบาหวานประเภทที่สอง วิธีต่อไปนี้จะหยุดวงจรนี้ได้ Bios Life Slim วิธีง่ายๆ ที่ช่วยฟื้นฟูกระบวนการเผาผลาญไขมันอย่างเป็นธรรมชาติ แทนการผันผวนของระดับกลูโคสและอินซูลินอย่างที่เคยเป็นมา การดื่ม Bios Life Slim ก่อนหรือระหว่างมื้ออาหาร จะช่วยทำให้ร่างกายปล่อยสารทั้งสองอย่างนี้ออกมาอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป การปล่อยอินซูลินออกมาให้เหมาะกับระดับกลูโคสและสลายออกไปในเวลาเดียวกันกับกลูโคส เมื่อทั้งสองออกจากระบบพร้อมๆกัน เซลล์ไขมันก็จะสามารถปล่อยกรดไขมันอิสระออกมาได้ เราเรียกว่าระยะเผาผลาญไขมัน ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายเผาผลาญไขมันส่วนเกิน เราก็ไม่รู้สึกหิว และไม่รู้สึกเหนื่อยอ่อนเลย สองถึงสาม ชั่วโมงหลังจากระยะเผาผลาญไขมัน ก็ได้เวลาดื่ม Bios Life Slim ก่อนอาหารมื้อถัดไปพอดี ไขมันใหม่ลดน้อยลง การเผาผลาญไขมันมากขึ้น และถ้าคุณต้องการเร่งการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน ให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วด้วย Bios Life Slim เราขอแนะนำ ห้า วิธีง่ายๆ ที่คุณเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ ประการแรก รับประทานอาหารมื้อเช้ารสชาติอร่อยของเรา Lean Complete ที่มีคุณสมบัติครบถ้วน คือโปรตีนสูงและมีคาร์โบไฮเดรตต่ำ ประการที่สอง ดื่ม Bios Life Slim ด้วยกันกับการรับประทานอาหารทั้งสามมื้อ นั่นคือโปรตีนที่พอเหมาะ ไขมันที่มีคุณภาพ และคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ประการที่สาม เว้นช่วงการรับประทานอาหารในแต่ละมื้อให้เหมาะสม สี่ ชั่วโมงจากมื้อเช้าถึงมื้อกลางวัน สี่ ชั่วโมงจากมื้อกลางวันถึงมื้อเย็น สิบสอง ชั่วโมงจากมื้อเย็นถึงมื้อเช้า เพื่อให้ร่างกายได้มีเวลาเผาผลาญไขมันในขณะที่คุณหลับ ประการที่สี่ สร้างกิจกรรมให้มากขึ้น โดยคุณไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายอย่างหนักเพียงแต่หาโอกาสออกแรงให้มากขึ้นในแต่ละวัน ประการที่ ห้า ลดปริมาณของหวานและอาหารแปรรูปในแต่ละวันลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มบำรุงกำลังที่มีน้ำตาลสูง เพราะทำให้ร่างกายต้องหลั่งอินซูลินออกมาในปริมาณมหาศาล แล้ว Bioslife Slim ได้ผลจริงๆเหรอ รับรองได้เลย
I lost sixty-five pounds.
I lost a hundred pounds and twenty inches.
I lost forty-five pounds and twenty-four inches.
I lost thirteen inches.
I've lost eighteen percent body fat.
Bioslife Slim วิธีง่ายๆ ที่ช่วยเปลี่ยนร่างกายของคุณจากเครื่องเก็บสะสมไขมัน เป็นเครื่องจักรเผาผลาญไขมัน